อย่าตาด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 าวันนี้เป็นวันดีเหมาะกับการไม่ตาย
ปังนายตายแล้ว
ฉันตายแล้ว
<laughs> โอ้ให้ตายสิ
ป้อมปะดอมป้อมป้อมป้อมฮะ Heavy ตายซะแล้ว
ใช่ฉันตายแล้ว
ทำไม Heavy ถึงตายได้ล่ะ
ฉันก็ไม่รู้
ฉันรู้นะว่า
นายตายแล้ว
นายตายแล้ว
โอเค
สวัสดีไอ้พวกระยำเป็นยังไงกันบ้างแล้ววันนี้เอ้านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย
Heavy ตายแล้ว
Heavy ตายแล้ว
ฮะ Heavy ตายแล้ว
ถูกต้องแล้วครับ แล้วพอจะมีใครเห็นตัวคนร้ายบ้างไหม
ไม่
ไม่
ขอโทษที
ขอโทษที
ฉันจะตามหามันฉันจะจัดการเขา เพื่อป้องกันไม่ให้มีใครต้องตายอีกครั้ง
เยี่ยมเลย
ซาบซึ้งมากเลย
วัทยา ฮัทเอา Heavy ตายแล้ว
พวกเรารู้
ใครฆ่าเขา
เราไม่รู้
ฉันจะหาเบาะแส อะไรเนี่ยอาวุธเหรอและนี่คือสาเหตุที่ทำให้ Heavy ตายแล้ว
Heavy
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 ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว ใช่เขาตายเหรอ
หมอมาแล้ว อย่ามง ถอยออกไปเดี๋ยวนี้ จุ๊บ
ฮ่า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 เฮ้
จากผลวินิจฉัยของหมอนะคิดว่า Heavy ตายแล้ว
หมอเกิดอะไรขึ้น
ความคิดของฉันเป็นระดับมืออาชีพเชียวนะ Heavy ถูกฆ่าตาย
พระเจ้าเขาถูกฆ่าตาย
เราจะทำยังไงต่อไปกันดีนะ
คนร้ายเป็นของฉันได้เลยว่าเรื่องจะบานปลายไปขนาดนี้
แล้วตอนนี้เอาไงต่อ
เอาเวลาดูคลิปนี้ไปดูคลิปอื่นดีกว่า
โอ้ให้ตายสิ
ดูนี่สิ Heavy ตายซะแล้ว พวกนายคิดว่าเขาตายเพราะอะไร
สเกลกลับบ้านไป
ว่า อ๋อไม่เอาหน้าไม่อยากจะเชื่อเขาเลยจริงๆเลยเอาจริงจังแล้วไม่โคตรห่วยเลย โอเค กลับไปที่ประเด็นกันเถอะ
ฉันคิดว่า Heavy ตายแล้ว
Heavy
เฮฟวี่
Heavy ตาย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
แล้ว
สเกลเนี่ยฉันรักษาได้เอง
โอ้เอาจริงดิใครฆ่า Heavy
ฝีมือใครเองหาแมน
ฮะ
คอยเนี่ยละผู้เฮ็ดปัก กอปีเดอร์ ว่าแมนคอยดอกคอยตัวเจ้า อุ๊กบุก
ผู้เหตุคือเจ้าเหรอ
เฮ้อ นายรู้ได้ยังไง
คอยว่าฮู้ คอยเว่าหยอกเจ้าซื่อๆ เมาแล้ว
ถูกต้องแล้วฉันฆ่าเองแกมันไอ้ปีศาจ
แต่ทำไม
เพราะนายมันอ้วนไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนายมันน่าเกลียดน่าเกลียดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาทั้งชีวิตเลยล่ะฉันละเกลียดนายเข้าใกล้เลยล่ะขอบอกตั้งแต่สมัยแม่งโคตรเยี่ยมแล้วล่ะ
หยุดได้แล้ว Engineer Engineer ฉันไม่คิดว่านายจะเป็นคนแบบนี้ นี่มันไม่ตลกเลยนะ Engineer
เฮ้ยพ่อมึง Heavy หุบปากมึงตายแล้ว
ไม่มึงปังฮ่าฮ่านายตายแล้วยังไม่ต้องแปลกใจ
นี่เป็นเรื่องปัญญาอ่อนที่สุดเท่าที่กูเคยพากมาใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แม่งละ
ฉันยังไม่ตาย ถือว่าดี ใช่แม่งโคตรเหี้ยเลย